การประเมินภาพและวิจารณ์ภาพ
ชื่อภาพคือ เจแปน บุดดะ
ชื่อศิลปินคือ ต๊อด อารักษ์ อ่อนวิไล ใช้กระดาษผ้าใบขนาด สามสิบคูณสี่สิบ ค่ะ และมีเทคนิคการวาดลายเส้นที่ดูสนุกและสีที่สดใสค่ะ
ภาพเกี่ยวกับสังคมและศาสนา สัดส่วนจากความรู้สึกและมีดุลยภาพแบบสมมาตร มีจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง ขนาดสัดส่วน แสงเงา สีบริเวณว่างพื้นผิวภายในภาพ มีการใช้จุด เส้น รูปร่าง รูปทรง ขนาดสัดส่วน แสงเงา สีบริเวณว่างพื้นผิว การใช้ทัศนธาตุอันได้แก่ เส้น แสง และเงา รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว มาจัดเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความงาม
ภาพนี้เป็นภาพที่ศิลปินต้องการให้สื่อถึงวัฒนธรรมหรือวัตถุ หรืออะไรก็ตามมักจะมีมิติมืดอยู่ในตัวเสมอ ทำให้ผู้วาดได้วาดภาพออกมาอย่างน่ารักและดูสนุก และพร้อมที่จะฉีกหรือออกนอกกรอบของสังคม เช่นปกติเราจะเห็นรูปพระพุทธรูปเป็นสีเรียบๆ แต่ภาพนี้ผู้วาดทำให้ฉีกนอกกรอบเป็นสีสดใสค่ะ สิ่งที่ได้รับจากรูปภาพนี้คือ ได้เห็นการสร้างและการรับรู้เชิงศิลปะใหม่ๆ ที่ฉีกออกไปจากกรอบสังคมเดิมๆค่ะ
ข้อดี ภาพน่าดึงดูด ดูเท่ มีสีสัน ข้อติ มีสีสันแต่มีความหลากหลายน้อยไป
One, two, three, four. Baby, got me looking so crazy. 빠져버리는 daydream. Got me feeling you. 나 또 말해줄래. 누가 내게 뭐래도 남들과 는 달라 넌.
เขาให้เก็บภาพเธอ
Maybe you could be the one. 날 믿어봐 한번.
ตัวเอง ใครอะ
I'm not looking for just fun. Maybe I could be the one. Baby, 예민하대 나 lately. 너 없이는 매일매일이 yeah. 재미없어 어쩌지. I just want you, call my phone right now. I just wanna hear mine. Cause I